TA Channel คลังความรู้คู่ครูไทยขอเสนอ มาแล้วครับ Canva AI อี พี ที่สี่ ครับ เราจะให้ เอ ไอ สร้างระบบลงเวลาเข้าออกงานแบบออนไลน์ ง่ายๆ เพียงไม่กี่คลิก ที่สำคัญเลยครับ มีการเก็บสถิติ และก็รายงานข้อมูล เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านดูในส่วนของตัวอย่างที่กระผมได้ทำระบบไว้ครับ นี่คือระบบลงเวลานะครับของโรงเรียนนะครับ ก็นี่คือรายชื่อตัวอย่าง เราจะลองใส่รหัสนะครับ รหัสของนะครับบุคลากรเนี่ยเราก็จะตั้งรหัสให้ตรงนี้ นะฮะ ผมจะลองเป็นรหัสเป็นแบบ ที ศูนย์ ศูนย์ สาม แล้วกันครับ ที ศูนย์ ศูนย์ สาม ตรงนี้เราจะกดลงเวลาเข้างาน คลิกเข้าไป เห็นไหมครับ นายนะครับ วิชัยเก่งกล้าได้ลงเวลาเข้างานแล้ว จากนั้นนะครับ ในส่วนของสถิติรายงานก็จะมาอยู่หน้านี้ เห็นไหมฮะ นะฮะ เห็นไหมครับ มีการเข้าสายหนึ่งคนนะครับ จากนั้นเราลองมาดูครับว่าเราอยากเพิ่มบุคลากรหรือลบบุคลากรเนี่ย เราก็มาที่เมนูคำว่าจัดการบุคลากร เพิ่มบุคลากรตรงนี้ ตั้งรหัสพนักงานนะครับ ชื่อนามสกุลตำแหน่งแผนกอะไรก็กดบันทึกนะฮะ นี่ก็คือนะครับ เรากลับไปที่หน้ารายงานก่อน จะสังเกตว่านะครับ หน้ารายงานจะมีระบุเลยว่าใครสายนะครับ นะใครช้าอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้นะครับ ผมทำเป็นนะ Dashboard สรุปข้อมูลไว้ให้ วันนี้เราก็จะมาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับ เราก็ไปที่ Google จากนั้นครับ ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่า Canva จากนั้นครับ คลิกไปที่เว็บไซต์ canva dot com ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับ ตรงนี้เราเลือกไปที่คำว่า Canva AI ตรงนี้ด้านบนครับ คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นเราจะมาใส่พร้อมที่เป็นตัวคำสั่งให้ เอ ไอ เขียนโปรแกรมให้เราตรงนี้ ผมจะทิ้งพร้อมตรงนี้ไว้ที่ด้านล่างคำอธิบายคลิปนะฮะ ก็สามารถ Copy ตัวอย่างพร้อมเนี่ย ไปแก้ไขได้เลยนะครับ อยากไปปรับเป็นอะไรก็สามารถปรับได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมจะบอกว่าช่วยเขียนโปรแกรมระบบนะฮะลงเวลาของโรงเรียนโดยมีฟังก์ชันดังนี้นะครับ นะครับลงเวลาเข้าออกรับรองหน้าเว็บนะครับ โดยระบุชื่อพนักงานบันทึกวันเวลานะครับนะระบบจัดการข้อมูลบุคลากรสามารถเพิ่มบุคลากรได้ ระบบรายงานสามารถแสดงกราฟนะเป็นวงกลมหรือนะแสดงข้อมูลที่อธิบายได้ง่าย แล้วก็ที่สำคัญสามารถดูข้อมูลย้อนหลังได้ จากนั้นกดส่งไปเลยครับ เมื่อส่งไปนะครับ เอ ไอ ก็จะทำการอ่านนะฮะข้อมูลเราสักเล็กน้อย จากนั้นเขาก็จะทำการนะฮะเขียนโค้ดนะที่เป็นภาษา เอช ที เอ็ม แอล ให้เรา หน้าที่ของเราคืออะไรครับ มีหน้าที่แค่รอเท่านั้นเอง ในช่วงระหว่างรอเนี่ย ผมจะขออนุญาตไปที่ดูที่ระบบของผมนะฮะ นะเราจะลองมาจัดการบุคลากรระหว่างรอนะ หาวิ่งอยู่นะครับ โอเค หกสิบห้าละ ระหว่างรอนะฮะผมจะไปเพิ่มข้อมูลบุคลากรตรงนี้ผมจะเพิ่มเป็น ที ศูนย์ ศูนย์ แปด แล้วกันนะฮะ อ่า ศูนย์ ศูนย์ แปด ชื่อนามสกุลอะไรครับชื่อนามสกุล นาย ทดสอบ มาเรียนเช้า ตำแหน่งอะไรครับ ครู ชำนาญการ ครูชำนาญการนะครับ ปึ๊บ จากนั้นเลือกแผนกอยู่การบริหารงานวิชาการก็กดบันทึกไปเลยครับ จากนั้นเราจะเอา ที ศูนย์ ศูนย์ แปด เนี่ยไปลงเวลางานครับก็กลับไปที่เมนูลงเวลา ใส่รหัสพนักงานครับ ที ศูนย์ ศูนย์ แปด ครับ ปึ๊บ กดลงเวลาเข้างานครับ ปึ๊บ นะฮะ ลงเวลาแล้วนะครับนายทดสอบ จากนั้นเราไปดูที่หน้ารายงานครับรายงานประจำวันเห็นไหมฮะมาสายนะฮะเพราะว่าตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับก็เลยสายนะฮะ ปึ๊บ นะฮะมานะฮะสี่คนนะครับปึ๊บ นะครับเวลาเฉลี่ยเข้างานอยู่ที่ แปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะอันนี้เวลาเฉลี่ยนะ นะครับดูครับดูข้อมูลได้นะฮะเห็นไหมครับ เรากลับไปที่ Canva เราก่อนนะฮะ โอเคตอนนี้เขียนไปได้สามร้อยบรรทัดแล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับโรงเรียนใดหรือท่านใดนะครับหรือหน่วยงานใดที่อยากจะลองทำนะครับก็สามารถลองทำได้นะฮะ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ มีการกำหนดนะฮะ เราก็สามารถเพิ่มข้อมูลบุคลากรแก้ไขหรือลบได้นะครับ สุ่มเวลานะฮะ นะครับตรงนี้ นี่ก็คือนะครับระบบนะฮะ ผมก็ลองลงเวลาออกงานดีกว่า ที ศูนย์ ศูนย์ แปด นะออกงานปั๊บ ได้บันทึกการออกงานสำเร็จกลับไปที่หน้ารายงานสิ มีการออกงานนะครับ สถานะ เข้างานกี่โมงออกงานกี่โมงนี่ครับ สตัมเวลาเลยนะครับ ปึ๊บ นะครับ นี่ออกเที่ยงนะ <laughs> มาสายแล้วออกเที่ยงเนี่ย ก็ถือว่านี่ครับปึ๊บเราได้ข้อมูลที่เป็นตัวข้อมูล Dashboard จริงๆเลยนะครับสามารถคลิกได้มาทำงานเท่าไหร่ขาดงานเท่าไหร่มีไหมนะครับ อันนี้ก็คลิกได้ออกงานเท่าไหร่นะครับเวลาเฉลี่ยตรงนี้นี่ก็คลิกดูได้นะครับปึ๊บเห็นไหมฮะ นะ ปึ๊บ กลับมาที่หน้า Canva มาไหม ตอนนี้หกร้อยกว่าบรรทัดแล้วนะครับ ก็ใช้เวลานะ แล้วก็นั่งรอสักเล็กน้อยนะฮะ การ generate แต่ละครั้งเนี่ยคำสั่งแต่ละครั้งอะนะครับ หน้าต่างที่ออกมาก็จะ แทบจะบางครั้งก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่านะฮะก็จะมีเมนูเหมือนเหมือนกันนั่นแหละครับ แต่ว่าบางทีก็หน้าตาออกมานะครับ ตัว layout ของงานก็หน้าตาไม่เหมือนกัน นะครับ ลองดูว่าเจนครั้งนี้จะเหมือนกับครั้งที่แรกที่ผมได้ได้ทำใหม่ๆนะครับ ก็ดูนะครับ ถ้าเรามาเขียนเองเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานานนะครับ มาทำระบบเอง แต่ว่าถ้าให้เป็น Canva AI ทำระบบให้เนี่ย ก็แป๊บเดียวนะครับ เสร็จนะฮะ ถือว่า เอ ไอ เนี่ยมีบทบาทนะครับในการ จัดการข้อมูลต่างๆ ช่วยเรานะครับ ถือว่าเป็นผู้ช่วยในการลดเวลาต่างๆ ได้เลยนะครับ ลดภาระของของเราด้วยนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้เขียนไปแล้ว หนึ่งพัน กว่าบรรทัดนะฮะ หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพันยี่สิบ บรรทัดแหละ ยังไม่เสร็จเลยฮะ แต่ถ้าเราเขียนเองเนี่ยบางทีเราก็ ใช้เวลานานพอสมควรนะฮะ กว่าจะเสร็จนะฮะ นี่คือ นะ ท่านใดที่ลองเอาไปใช้ก็สามารถนะครับ ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะ เป็นยังไงบ้างนะฮะ ระบบเช็คชื่อ ขออภัย ระบบลงเวลาบุคลากรนะครับ ตอนนี้น่าจะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นะฮะ นะเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว ปึ๊บ มาแล้วครับ มาดูหน้าตาจะเป็นยังไงครับ โอ้โห หน้าตารู้สึกว่าสวยขึ้นกว่าเดิม นะ <laughs> ครับ เราลองกดไป Use in a Design ครับ คลิกเข้าไปเลย นะฮะ เราได้หน้าตามาแล้วนะครับ โอ้ นี่หน้าสวยกว่าตัวแรกที่ผมเจนนะครับ เราใช้ใช้โค้ดเดียวกันเลยนะฮะ เราลองขยายให้เต็มจอ ก็คลิกตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงนิดหน่อย เลื่อนลงปุ๊บ แล้วก็ ขยาย เอาหรือเอาเอาเท่าเดิมก็ได้นะครับ เดี๋ยวเลื่อน scroll เอา เลื่อนตรงนี้เอานะครับ จากนั้นเราก็กด Public Website เลยครับ ถ้าเราชอบแหละนะครับ Public ไปเลยครับ แล้วก็กด Public Website ไปเลยครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้แหละเราก็จะเอา ยู อาร์ แอล เนี่ยไปใช้งานได้นะ เป็นลิงก์นี้ ลิงก์ที่เราไปใช้ได้คือลิงก์นี้นะฮะ คลิกเข้าไปสีม่วงๆนี่ นี่ครับ ลิงก์นี้แหละฮะที่เราจะใช้งานได้ นี่ตรงนี้เลย แล้ว Copy ลิงก์เนี่ยไปใช้งานได้ตลอดเลยนะครับ เอาละ ปึ๊บ เอาสามารถกรอกก็ได้หรือเลือกชื่อนามสกุลก็ได้ อ่านี่แบบใหม่มาแล้วครับ ลองแบบ ที ศูนย์ศูนย์สาม อ่า ลองแบบ ศูนย์ศูนย์สี่ มีไหม มีอะไรบ้าง อ่า มี ศูนย์ศูนย์สอง เนี่ย ถ้ารหัสก็ ถ้าเราคีย์รหัสตัวนี้ ชื่อก็จะมาเองนะครับ จากนั้นครับเราก็กดคำว่าลงเวลา นะครับ ยืนยันเวลา โอ้โห มีบอกได้ว่าเวลาไหนนะครับ เป็นครูภาษาไทยอย่างเงี้ย โอ้โห ยืนยันการเข้างาน ปึ๊บ อ่า ครับ จากนั้นครับ เราก็ไปดูจัดการข้อมูลซิ ตัวเพิ่มบุคลากร อ๋อ สามารถเพิ่มรหัสพนักงานได้ตำแหน่งอะไรนะครับ แล้วก็สามารถเลือกกลุ่มสาระได้ด้วย รายงาน โอ้ รายงานสวยขึ้นครับ หน้า Dashboard สวยขึ้นเลยนะครับ ปึ๊บ เลือกครูลงเวลา ปึ๊บ ยืนยันการเข้างานเรียบร้อยนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ ปึ๊บ สมมุตินะฮะ ลงเวลาออกได้ไหมนะครับ ปึ๊บ อ่า โอเคครับ จัดการข้อมูลบุคลากร มีหน้ารายงานให้ โอ้ย สวยงามเลยครับ หน้ารายงานนี่คือสวยเลยนะ มีหน้า Dashboard แล้วก็หน้าสรุปบุคลากร สามารถดูย้อนหลังได้นะ มีวันที่เลือกให้นะ สามารถรายงานเป็นสัปดาห์ เป็นรายเดือนก็ได้นะครับ แสดงรายงานเห็นไหมฮะ โอ้โห นี่สวยมากเลยนะครับ อ่า นี่ก็คือวิธีการนะครับ ในการที่จะให้ เอ ไอ นะครับ เขียนระบบลงเวลาให้กับเรานะครับ ซึ่งพร้อมนะครับ ต่างๆ ผมก็ทิ้งไว้ที่ใต้คำอธิบายคลิปแล้วนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ อย่าลืมนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ แล้วก็กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ มีสาระที่คอยได้อัปเดตลงไปนะครับ สวัสดีขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ